สวัสดีครับ เจอกันกับพี่บิ๊กอีกแล้วนะครับ เวลาเจอกันทีไรเนี่ยส่วนใหญ่พี่บิ๊กก็จะมี เอ่อ ของใหม่ๆ มือถือรุ่นใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นของเล่นใหม่ๆ แกดเจ็ตใหม่ๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของใหม่ๆ เป็นของในกระแสมารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ พอดีประกอบกับกระแสของการขายโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมีเครื่องอยู่รุ่นหนึ่งซึ่งเอ่อ ราคาไม่แพงแล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือนะครับ Samsung Folder ทู นะครับ Folder ทู นะฮะ นั่นก็คือเจ้าเครื่องตัวนี้นี่เองนะฮะ นี่ หลายๆท่านจะเห็นว่าพี่บิ๊กเนี่ยโปรโมตตัวนี้ อยู่เมื่อสักระยะหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปรีวิวนี่ได้สักสองวันอะไรเงี้ยพี่บิ๊กโปรโมทอยู่ขายดีมากครับ ถามว่าเจ้า Samsung Folder ทู เนี่ย มันทำไมถึงขายดีอันดับแรกเลยนะครับ เป็นมือถือระบบ Android ที่สเปคค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวนะฮะ ต้องบอกว่าสเปคค่อนข้างใช้ได้ทีเดียวนะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพง ส่วนลูกเล่นเนี่ย ก็ต้องไม่เขาเรียกว่าไงฮะ ลูกเล่นเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงมาก เพราะยังไงมันคือ Android เต็มระบบอยู่แล้วเนี่ย ยังไงก็จะมีความหลากหลายของการเล่นทางการใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ <coughs> สนนราคาตัวนี้นะครับ ราคาณวันนี้นะฮะที่พี่บิ๊กรีวิวอยู่วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้า เท่าไหร่วะ สองห้าหกศูนย์ ใช่ไหม หลงวันเดือนปีหมดแล้วฮะ อ่ะสนนราคาณวันนี้ที่พี่บิ๊กรีวิวอยู่นะครับ พี่บิ๊กขายอยู่เครื่องละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้นะครับ ส่วนวันข้างหน้าจะลดลงกว่านี้อีกไหม ลดลงเท่าไหร่ หรือจะแพงกว่านี้อีกไหม ไม่สามารถตอบได้นะครับ ขอเป็นราคาณวันนี้บอกเป็นณวันนี้ก่อนนะครับนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ในเมืองไทยไม่นำเข้ามาขายนะ ไม่มีเครื่องในศูนย์นะฮะ เดินเข้าไปซื้อในศูนย์ไม่มีนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มี ถ้าสนใจเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องนำเข้าเท่านั้นนะฮะ อ่า โอเค อ่ะ ไม่ต้องรอช้านะครับ รีวิวกันเลยนะครับ ว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างนะฮะ วันนี้ถ้าต้องต้องออกตัวก่อนนะฮะ ถ้ารีวิวตะกุกตะกักหรือติดขัดอะไรไปบ้างเนี่ยต้องขอประทานโทษไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อ หนึ่งเลยเนี่ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่พอดีป่วยนิดๆนะฮะ แต่ก็อยากทำรีวิวให้ทุกๆคนได้เห็นนะ เพราะว่ามีคนถามหลังไมค์มาเยอะมากเลยว่า เอ่อ ขนาดเท่าไหร่ ใส่ได้กี่ซิม เอ่อ อยากเห็นหน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยคิดว่าอ่ะเอาวันนี้นะฮะ ในในในส่วนของวันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ในส่วนของวันจันทร์เป็นวันหยุดของพี่บิ๊กก็ทำคลิปขึ้นมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อ่ะ ลุยเลยครับมา เปิดกล่องแล้วนี่นะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆคนนะฮะที่กำลังรับชมคลิปรีวิวนี้ของพี่บิ๊กนะครับ สวัสดีลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าทุกๆคนนะครับ ฝากคลิปรีวิวนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบถูกใจให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อให้ด้วยนะฮะว่าร้านพี่บิ๊ก Big Shop เอ็ม บี เค รับซื้อรับขายรับซ่อมมือถือทุกชนิดนะครับ ยังไงฝากรีวิวอ่าฝากบอกต่อให้ด้วยนะครับอ่ะต่อเลยจ้า เปิดมาพัมพามนี่ครับ มาแล้วครับเจ้าพระเอกของเรานะฮะ Samsung Folder ทู ตัวนี้ครับ จุดขายของเขาคือเป็นโทรศัพท์แบบฝาพับอ่านี่ฮะขนาดเล็กกระทัดรัดหนึ่งฝ่ามือ โดยประมาณ นี่ครับหนึ่งฝ่ามือนะฮะตอนนี้ที่ขายอยู่มีแค่สีทองสีเดียวนะฮะที่ขายอยู่ณปัจจุบันตอนนี้มีแค่สีทองสีเดียวนะครับ แล้วก็เอาออกมาดูกันเลยทีเดียวเชียวอ้อเดี๋ยวก่อน นอกจากเครื่องแล้วนะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะฮะอืมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ คู่มือนู่นนี่นั่นบลาบลาบลานะครับเอ่อ Small Talk เป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะฮะ พอร์ตจะเป็น Micro ยู เอส บี อ่าปลายเป็น In Ear นะฮะ Small Talk ปกติ Small Talk จะเป็นแจ็คสามจุดเขาเรียกอะไร สามจุดสี่ หรือ สามจุดหก พี่บิ๊กจำไม่ได้จริงๆ อ่ะ ตัวนี้ Small Talk เป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะฮะ แล้วก็ต่อด้วย ยู เอส บี Charger นะครับ อืม แล้วก็จบที่สุดท้าย Adapter Charge นะฮะ ตัวนี้เป็น Adapter Charge ไม่ใช่ Fast Charger แล้วก็ไม่ใช่ Super Charger อะไรทั้งนั้นนะฮะ ทั้งกล่องมีแค่นี้นะครับ นี่ แบตเตอรี่ Small Talk อ่า แล้วก็ตัวเครื่องนะฮะ ทั้งหมดทั้งกล่องมีแค่นี้นะครับ อ่ะ เรามาดูรอบตัวกันเลยดีกว่าครับ รีวิวกันเลยรอบตัวนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นลักษณะของดีไซน์ที่เรียบๆนะฮะ เรียบๆตามสไตล์ Samsung นะฮะ เป็นฝาปิดเปิดเขาเรียก flip ใช่ไหมฮะ มีโลโก้เป็นเงาเงา Samsung ตรงส่วนของสันฝาพับนะครับ ด้านนี้เนี่ยเชื่อว่านะฮะ เชื่อว่าน่าพี่บิ๊กเดาเองนะครับ ว่าน่าจะเป็นไฟบอก notification นะฮะ ว่าอ่ะตอนนี้อาจจะมี Facebook เข้ามา มี ไลน์ เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เป็นไฟบอกกับพริบให้เรารู้นะครับ ด้านข้างนะครับ เอาเป็นว่าหันหน้าหันหน้านี้เข้าหาพี่บิ๊กด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง อ่า นี่ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แค่สองปุ่ม ส่วนทางด้านขวาไม่มีปุ่มอะไรเลย นี่ครับ อืม แต่มันก็มี เดี๋ยวนะ Dual Com เหมือนจะเป็นรูนี่นะฮะ รูเนี่ยนะฮะ มีสติกเกอร์แปะบอกไปไปไว้เหมือนประมาณว่า มันเขียนว่าคอ Qualcomm โฟร์ จี นะฮะ ไม่มั่นใจว่าเขากำลังบอกอะไรเรานะฮะ ส่วนด้านก้นก็จะเป็น รูชาร์จ หรือว่ารู small talk นะครับ แค่นี้เองครับ ดีไซน์ทั้งตัวมีแค่นี้เองนะฮะ เปิดฝาพับมา สุด กิ่งกระดิ่งแมว กว้างเกือบสามเกือบร้อยแปดสิบองศานะครับ กว้างเกือบร้อยแปดสิบองศานะฮะ เปิดได้เกือบร้อยแปดสิบองศานะครับ สวยงามครับสำหรับคนที่หน้ายาวนะฮะ แล้วก็แล้วก็มีปัญหาในการที่วางโทรศัพท์ไม่โดนปากนะครับ สวยงาม จอใหญ่ นี่ครับ จริงๆไม่มี ไม่มีสายวัดนะ ถ้ามีจะวัดให้เลย ว่าขนาดมันเท่าไหร่ อ่า เป็นจอ แอล ซี ดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เรามาดูกันว่าจอทัชสกรีนได้ไหมนะฮะ เพราะพี่บิ๊กก็ต้องบอกว่ามันใหม่สำหรับพี่บิ๊กมากจริงๆนะฮะ ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยเปิดใช้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะฮะ แล้วก็ปุ่มเป็นปุ่มแบบเขาเรียกว่าไงฮะ เป็นปุ่มเหมือนเครื่องซักผ้า เป็นเรียบๆลงไปเลย อ่า เป็นเรียบๆลงไปเลย แล้วก็กดก็จะเป็นคลิก อะไรอย่างนี้นะ นี่ อย่างที่บอกครับ เครื่องนี้ในศูนย์ไทยไม่มีนำเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องจากฮ่องกง ไม่มีอ่าไม่มี ไม่มีแป้นภาษาไทยให้เราดูแน่นอนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเชื่อว่าคนไทยเราส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างเก่งนะฮะ อย่างบางคนสมัยก่อนใช้ BlackBerry นะฮะ ไม่ต้องมีแป้นภาษาไทยก็พิมพ์ไทยได้นะฮะ ต้องบอกเลย อ่ะ มีหลายท่านถามมานะครับว่า ปกติแล้วเอ่อ signature หรือว่าเอ่อ เขาเรียกว่าไงตัว ตัวประจำตัวอ่าเอกลักษณ์ประจำตัวของของ Samsung แบบฝาพับส่วนใหญ่นะฮะจะต้องมีแบบห้อยคอได้อะไรได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะสมัยก่อนเราจะเห็นว่าคนที่ใช้มือถือ Samsung เนี่ยเขาก็จะชอบห้อยคอกันเก๋ๆอะไรอย่างนี้นะถามว่าตัวนี้ห้อยคอได้ไหมคำตอบของพี่บิ๊กนะครับเท่าที่ดูด้วยสายตานะครับ พี่ว่านะฮะห้อยไม่ได้เพราะมันไม่มีรูให้ห้อยไอ้รูเนี้ยทีแรกก็คิดว่ามันจะเป็นรูห้อยแต่ว่ามันไม่ใช่รูห้อยคอนะฮะอ่ะสรุปให้เลยนะครับว่ามันไม่มีรูห้อยคอนะฮะอ้อลืมไปอย่างด้านหลังนะครับ ด้านหลังประกอบไปด้วย ลำโพง กล้องตัวนี้ครับห้าล้านพิกเซลนะครับแล้วก็แฟลช อ่าด้านหลังก็แค่นี้นะฮะเรียบๆแล้วก็โลโก้ Samsung เหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาดูเลยครับเดี๋ยวเราลองใส่ ลองเปิดฝาหลังดูนะครับวิธีเปิดฝาหลังก็ไม่ยากฮะไม่ยากจะเห็นว่าด้านข้างนี้ครับจะมีรู เล็กๆให้เรา เอาเล็บเซาะเข้าไปนะ Samsung ส่วนใหญ่จะทำฝาแบบนี้ฮะฝาปิดแบตปิดอะไรจะชอบทำอย่างเงี้ยเราก็เอารูเนี่ยฮะเซาะเข้าไปเลยครับนี่ครับแกะอ่าเรียบร้อยแล้วก็กรีดนี่เรียบร้อยครับ ด้านหลังครับเป็นไปตามคาดนะฮะ ใส่ได้สองซิม นี่ นะครับ ใส่ได้สองซิมนะฮะ แล้วก็หนึ่งเมม นะครับ มี IMEI ให้สอง IMEI ครับ เพราะว่าใส่ได้สองซิมเป็นสอง IMEI นะฮะ ใส่ได้สองซิมนะครับ เอ่อ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษ อ่ะ เดี๋ยวพี่บิ๊กลองใส่เมมดูครับ ส่วนใหญ่สมาร์ทโฟนไม่ต้องใส่ซิมก็ก็เปิดเครื่องได้นะฮะ เดี๋ยวใส่เมมดูนะครับ วันนี้จะเอาใส่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกดูนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกคลาสสิบนะฮะ เมมคลาสสิบ เดี๋ยวลองใส่ดู ท่านใดดูคลิปแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้า ถ้าเขาเรียกว่าไงฮะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนฝากเอาไปกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ อาจจะรีวิวดูแบบไม่มืออาชีพเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็ทำแบบบ้านๆเรานะฮะ อยากเห็นอะไรอยากรู้อะไรยังไงก็ดูไปพร้อมๆกันตรงนี้เลยนะครับ อืม อ่ะ ลุยครับ เมมก็ใส่ไปตรงช่องของเมมนะฮะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น เป็นการสลักลงไปเงาๆบอกว่าจะต้องวางเมมลักษณะไหนนะฮะ อืม อ่ะ นี่ฮะ เรียบร้อย ซิมพี่บิ๊กยังไม่ใส่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราแค่อยากจะลองดูหน้าจอว่ามันเป็นยังไง ใส่แบตเลย ฟับ ต่อด้วยฝาปิดนะครับ ฝาปิดเหมือนเดิมครับ ตอนเราออกมาเรากรีดออกมาตอนใส่มาเราก็แค่กดแล้วก็กรีด วางฝาไปให้ตรงร่องแล้วกรีด เสร็จแล้ว ตรวจดูความเรียบร้อยทีว่าทุกด้านแนบสนิท มาครับ เปิดเครื่องโลด เปิดตรงไหนว่า อ้าว โอเค ปุ่มวางสายนะฮะ ปุ่มวางสายจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องด้วยนะครับ กดเลย อ่า ก่อนติดนะฮะ จะมีระบบสั่นขึ้นมาให้เรารู้สึกที่มือก่อนว่าเครื่องติดแล้วเราก็ปล่อยปุ่มได้เลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรารอดูการบูตนะครับ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ใช้เวลาเปิด ไม่นานเท่าไหร่นะ พี่บิ๊กว่าไม่นานเท่าไหร่นะฮะ กับคำถามคำถามที่เราค้างกันไว้เมื่อข้างต้นนะฮะว่าเครื่องนี้ทัชสกรีนได้ไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะฮะ คำตอบนะครับ ทัชสกรีนได้จ้า ทัชสกรีนได้ครับ เห็นไหมฮะ ไอ้ยาโอเค เมนูมีให้เลือกมากมายนะครับ ในที่นี้เนี่ยพี่บิ๊กขอเลือกเป็นเมนู ภาษาไทยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ จริงๆแล้วมันไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับ แต่ว่าทางร้านพี่บิ๊กเนี่ยนำเข้ามาขาย ก็พยายามที่จะทำให้เป็นเมนูไทยให้กับลูกค้าเลย เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการใช้งานนะฮะทำให้เป็นเมนูไทยสำหรับลูกค้าเลย คำตอบนะครับ ยืนยันอีกทีนะครับว่าทัชสกรีนได้ เราสามารถพิมพ์ทัชสกรีนบนจอหรือบนนี้บนแป้นก็ได้นะครับ อืม Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ โทรศัพท์ฝาปิดเปิดแบบมี Wi-Fi เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วก็ไปกันเลย มันคือ Android ฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มันคือ Android นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มือถือ Android ในมือของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ทำอะไรได้นะฮะ ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกัน เข้าใจแบบนี้แล้วกัน คือจะบอกว่าเอามันไปเป็นเครื่องสำรองหรือว่าเป็นเครื่องใช้เก๋ๆที่ที่ที่ใช้งานได้จริงอะไรอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเซตไว้นิดนึงเรียบร้อยครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวปิดไฟนิดหนึ่งเนาะ จะได้ชัดๆหน่อย นี่ฮะ อ่า นะครับ กด back นะครับ กด back ที่ตรงนี้ เพราะว่ามันปกติ Samsung จะชอบมี back มี home มีเหมือน เอ่อ แถวแถวหน้าจอ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะฮะ เราต้องมา back ที่ตรงนี้แทนนะครับ นี่ มันคือ Android ครับ มันคือ Android ที่ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็น่าใช้ทีเดียวเชียวนะฮะ ครบไหมล่ะ รีวิวนี้น่าจะครบแล้ว โอเค เอ่อ ต้องบอกว่าถ้ามันติดขัดหรือว่าบกพร่องตรงไหน พี่บิ๊กขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยากรู้อะไรเพิ่มเติม เอ่อ inbox หรือแชทหรือหลังไมค์อะไรมาถามได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้อะไรยังไงประมาณไหน อ้าว เดี๋ยวดู Memory Card กันนิดหนึ่งนะครับ ลืม <laughs> ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยมีอยู่แล้ว สิบหกกิกะไบต์นะครับ ในในส่วนของตัวเครื่องมีอยู่แล้ว สิบหกกิกะไบต์นะฮะ เห็นไหมครับ รวม สิบหกกิกะไบต์ใช้ได้จริง ใช้ได้จริง สิบ สิบกิกะไบต์โดยประมาณนะฮะ เพราะว่า System ในตัวระบบเนี่ยเอาไปแล้วประมาณ หกกิกะไบต์นะฮะ System ในส่วนของ Android เอาไปแล้ว หกกิกะไบต์แล้วก็เมื่อกี้เราเพิ่มเมมกันเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อืม เมมอีก ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ อ่า ต้องบอกอย่างเงี้ย ตัวนี้รับรับไม่รับเมมได้สูงสุด ถ้าที่พี่บิ๊กจำไม่ผิดก็ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นี่น่าจะกำลังดีนะครับ ก็คือเมมที่เราใส่ไว้ต่างหากข้างนอกเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเมมที่เอาไว้เก็บไฟล์ media นะฮะ ไฟล์ภาพ ไฟล์เพลง ไฟล์วิดีโอนะฮะ ส่วน สิบ กิกในเครื่องเนี่ยก็เอาไว้เก็บแอปพลิเคชัน หรือว่าเอาไว้เก็บ system ของเครื่องอย่างเดียวนะฮะ แยกการทำงานแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะ ช่วยให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่ะ ต้องบอกว่าอาจจะดู ดูเป็นการรีวิวที่ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าติดขัดตรงไหนยังไงอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สอบถามพี่บิ๊กมาได้เลยนะครับ หลังไมค์โทรมาแชทมาอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กจะพยายามหาคำตอบให้กับทุกๆท่านนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ Samsung Folder นะครับ Samsung Folder ทู นะครับ สมาร์ทโฟนฝาปิดเปิดแบบความคลาสสิกแบบที่เราเคยใช้นะครับ สมาร์ทสมาร์ทโฟนแบบฝาปิดเปิดที่เป็นระบบ Android นะครับ ต้องบอกว่ายังไม่มีใครทำเลยนะฮะในตลาดระบบ Android นะฮะฝาปิดเปิดนะครับ ตอนนี้ในตลาดยังไม่มีใครทำมี Samsung ทำมานะฮะเอ่ออ๋อไม่ใช่สิต้องบอกเลยว่ามี แอล จี ทำมาอีกเจ้าหนึ่งนะฮะแต่ว่า Samsung จะได้รับความนิยมอยู่พอสมควรกว่า แอล จี ณเวลานี้นะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าชอบฝากด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ที่ให้การติดตามชม การรีวิวของพี่บิ๊กนะฮะในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรเด็ดๆนะมีอะไรเก๋ๆในคราวหน้าเดี๋ยวพี่บิ๊กเอามารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ